นี่เราสิขุดเอา นี่ขุดลงกะยาวอยู่สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายรำอีกแล้วมื้อนี้เข้าสวน อยู่นาเฮานี่แหละพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ วันนี้อยู่สวนครับ เอาหน่อไม้อยู่สวนครับ
แตกงาแตกแหนงแล้ว
หักเอาหักเอาเลยครับ
หน่อไม้ยาวแล้ว
ช่วงนี้ฝนดีครับ แต่ละกอก็ยาวแล้วครับ
ยาวเร็วแล้วหน่อไม้เผลอข้าวเดียวก็ออกอยู่หันบ่หนาเนาะ
นี่ครับ
โอ้ยเบิ่งนอนนี่พวกหมุนอันนี้ขึ้นมา
หน่องามครับเนี่ย
โอ้นอนนี่ไหม
มีหม่องอ่อนหลายเลยครับเนี่ยหน่อยาวแบบนี้
อืม พองามๆจนลงไปพูดแล้ว
หาหน่องามๆครับ
ก่อนนี้หาหน่องามๆอืมนี่
อันนี้หน่อขุดครับ
โอ้ยเกี้ยหยังนี่แม่นี่เขาสิขุดเอานี่ขุดลงกะยาวอยู่โอ้สีหนองามๆเลยก่อนนี่
นี่หน่องามครับ
พอดีเลยซ้ำนี่ โอ้ยกำลังขึ้นแหนงหลาย ก่อนนี่
แหนงก็ขึ้นนำตอครับ ตอที่เราสับออกแล้ว บ่ได้เอาตอออกนะครับ
เออเพราะว่าเฮาสับ นี่แล้วมันได้หญ้ามันได้แข็งสิแล้วมันก็เลย เกิดตัว ป้าเขาสิมียามใส่บ่เขาเอามายามเดียว บ่เหลือยามเขาเลย
ใกล้สิเต็มแล้วครับ
<laughs> สัวสิหมดสวน
ใกล้เต็มแล้วครับนี่
เต็มไว้ แต่น้อยใหญ่มันเลยเต็มยามเขาไว้ แต่ลำใหญ่ๆ หน่อใหญ่ๆ ก้อนนี้แห้ง เป็นน้ำก่ออยู่เด้อเนาะตั้งก่อกับหน่อใหญ่ ก่อนนี่บ่หน่อใหญ่
สมบูรณ์บ่ซ้ำกันนะครับ
เออ อันนี้แมง
เปลี่ยนเพจ ทั้งนอนทั้งแหนงแหง่กันครับ
มัน มันอีหยังบัดนี่ก่อนนี่มาโปวดแท้ ทั้งแน่ หืม ซุมนี้เขาบ่เอาดอก อันนี้เอาออกบ่นี่ โอ้
อันนี้เอาไว้เป็นลำก่อนนะครับ
อืม
นักแล้วครับพี่
บ่ทันเล่นเหมือดสวนอยู่ สิเต็มยามเฮาเหรอ
ทางพี่ก็มีครับ
ส่วนนี้เขาบ่ทันได้มาแต่งกิ่งมัน อันนั้นหลายๆแหนงหลายๆ
พี่ครับกอพี่ครับ กอสุดท้ายไผ่เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวไผ่เลี้ยงแล้วแล้วจะไผ่เบิ่ง หน่อฮวกครับ
นอนนั่นเอาบ่นี่ เอาโลดหลายลำแล้วเนาะ
นี่ครับกำลังงามครับ ข่าอ่อนก็งามเลยครับ ถือฝนงามๆเลยแต่ว่าหั้งบ่ได้ขุดครับ หน่อฮวกครับพี่น้อง
อืมจ้ะ
เอาสับไผ่เลี้ยงแล้วแล้วครับมัน สับหน่อฮวกต่อ มีแต่หน่อใหญ่ครับ อีกฝั่งคุณก็มีครับ
โอ้ รัวรัวเลยแต่น้อยไง หกเนาะ
มาเบิ่งกอพี่ครับ สิมีป่ะครับ เห็นหน่อยาวหน่อหนึ่ง
อืม ยาวเก่าได้อยู่บ่ยาวปานใดดอกซ้ำนี่ เด้ มีบ่ฟังนั่น
ฟังนี่บ่มีหรอแม่
มันบ่ออกก่อนนี่เนาะ
ปุ่นเหลืออีกกอหนึ่งครับ กอหุ่นส่งหลายอยู่ครับแต่ว่าหางยาวครับ
ก็มีหนอสั้นหนอยาวนั่นล่ะ มันบ่พร้อมกัน
หน่อใหญ่อยู่ครับ ดี สั้นๆอยู่ก็มีครับยาวดอกก็มี หลายรุ่นเลยครับ
เบิ่งดินแตกนี่ก็แม่นดิเพีย
โอ้พี่
มึงดู โอ้คันมันเอาไปต้มเฮาขุดเอารอบนี้ซ้ำนี่แล้วแต่ว่าเฮาบ่ต้มมื้อนี้
ดินเปียกๆก็ขึ้นอย่างดีเลยครับ
เดี๋ยวไปเผา เดี๋ยวเริ่มเอาตะกี้หลับมา เออ เดี๋ยวทางที่ก็มี
อ้อมกอครับ
อืม ออกดีตัวน้ำไม้ก้อนนี่กันถือฝน มันก่อใหญ่แล้วเราเลยต้องเอาออกหน่อยาวก็ได้ ปาดก่อเดียว เดี๋ยวยังอีกอยู่เด้ เดี๋ยว งานนี่หนีบ อืม พูดอ่ะก่อเดียวเบิ่งดู
เหลือแต่นอสั้นๆครับ
อืมซุปเป็นหม้อบักใหญ่พูดแล้วนะ
พี่ กอหนึ่ง ได้ซุปหนึ่งพอดีครับกอนี้
ไม่ก่อเดียว สิบหน่อ ดู หน่อหัวเขา
เดี๋ยวก็จะเอาไปรวมกับไผ่เลี้ยงครับ
โอ้ยหน่อหนึ่ง ว่ามันเอาไปหมดแล้ว เอานี่เด้หน่อใหม่หน่อหนึ่งไหมท่านเอาหมดอยู่
ใส่ โอ้ยในกอครับ
อืม
เอายากจังหน่อย
นี่ ไปไล่ได้ละบาท
เอาได้ปะ
มันไปเอ็น
เดี๋ยวสิลองดึงมั้งครับ
เจ้าเดี๋ยวมาไล่นี่ไล่นั่นมันสิบ่ได้
อ่ะดึงวันนี้ครับ
เออเหียนอนหนึ่ง
<laughs> นอนยากครับ อยู่ในกว่าออกมายากครับ
เออ ตีบเนาะมันนั่นหน่อไม้มันนั่นล้ำมันแหย่กัน ดูหน่อไม้ฮวกเขาก็ได้หลาย
แล้วแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปร่วมกันครับ ดีครับ เอา รถเข็นมาใส่ครับ <laughs>
พายบ่แขนเนาะ เนี่ย
หนักเลยครับนี่ เดี๋ยวเมื่อกี้พายมาโอ้หนักครับ จนต้องเอารถเข็นมาใส่หมดแล้วครับ เรื่องพี่น้อง
ดูน่ะจมไว้นั่นเลย
อันนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงครับ พูดนะ เต็มยามยัดยาม อันนี้หน่อฮวก ก็ได้กินครับ หน่องามๆก็แล้วครับหน่อฮวกอยู่หน้าเฮาปลูกไว้ นี่แหละครับเดี๋ยวลำกับผ้าซับหน่อไม้อีกแล้วครับรั่วๆเลยครับอันนี้ เครื่องหาเครื่องสับครับ
หน่อยามเขาก็ หักหน่อสั่นเขาก็สับ
ครับอากาศก็แดดลมลมตกแล้วครับ
เขาเสียไปเผาเคียนจุ่มนี่
เดี๋ยวจังน้อยยายลำก็จะเผาหน่อไม้นะครับพี่น้อง ยังไงคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยายลำด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รถเข็นใส่เอา
ดีครับยายลำแก่ไปแล้วครับ เวลาไปเผาอยู่ทางเถียงครับแล้วครับ